ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ สัมมาทิฏฐิ ตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระ พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ปฏิจจสมุปบาท ข้ออายตนะ ผัสสะ เวทนา บัดนี้จักแสดงธรรมะเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิต ในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ได้แสดงพระเถราธิบายในข้อสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบมาโดยลำดับ จับแต่ชาติชรามรณะ ขึ้นไปจนถึงอวิชชาอาสวะ และกำลังอธิบายในข้อที่ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยของกันอย่างไร คือเป็นเหมือนอย่างลูกโซ่ที่โยงกันไปเป็นสายโซ่อย่างไร จับแต่อวิชชาอาสวะ อาสวะอวิชชา ซึ่งเป็นปัจจัยของกันและกัน และเป็นปัจจัยในการเกิดสังขาร สังขารก็เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณก็เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามรูปก็เป็นปัจจัยให้เกิดอายตนะ และต่อจากนี้ก็ถึงเงื่อนหรือข้อต่อของลูกโซ่ว่า อายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะหรือสัมผัส ผัสสะหรือสัมผัสเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาตามลำดับ ในปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ จึงจะจับอธิบายในเงื่อนหรือข้อต่ออันนี้ว่า เพราะอายตนะทั้งหกเกิดขึ้น จึงเกิดสัมผัสหรือผัสสะ สำหรับอายตนะทั้งหกนั้นก็ได้อธิบายแล้วว่าได้แก่อายตนะภายในทั้งหก คือ ตาที่เป็นเครื่องต่อรูป หูเป็นเครื่องต่อเสียง จมูกเป็นเครื่องต่อกลิ่น ลิ้นเป็นเครื่องต่อรส กายเป็นเครื่องต่อโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่กายถูกต้อง มโนคือใจเป็นเครื่องต่อธรรมะคือเรื่องราว และเมื่ออายตนะทั้งหกต่อกันดังนี้ก็เป็นปัจจัยให้เกิดสัมผัสหรือผัสสะ อันแปลว่าความกระทบ ผัสสะหรือสัมผัสนี้ก็มีหกอันได้แก่ จักขุสัมผัส สัมผัสทางตา โสตสัมผัส สัมผัสทางหู ฆานสัมผัส สัมผัสทางจมูก ชิวหาสัมผัส สัมผัสทางลิ้น กายสัมผัส สัมผัสทางกาย และมโนสัมผัส สัมผัสทางใจ ในพระสูตรทั่วไปได้อธิบายสัมผัสไว้ว่า คือความประชุมกันขององค์สาม อันได้แก่อายตนะภายในหนึ่ง อายตนะภายนอกหนึ่ง และวิญญาณอีกหนึ่ง โดยที่ได้ตรัสแสดงอธิบายไว้ ดังเช่นในพระพุทธาธิบายอริยสัจข้อสมุทัย และข้อนิโรธในสัจจะปัปพะ ข้อที่ว่าด้วยสัจจะว่า เมื่ออายตนะภายในกับอายตนะภายนอกประจบกัน หรือต่อกันก็เกิดวิญญาณ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อตาต่อกับรูปก็เกิดจักขุวิญญาณ ความรู้รูปทางตาที่เรียกว่าเห็นรูป และเมื่อทั้งสามนี้มาประชุมกันก็เรียกว่าสัมผัส ที่แปลว่าความกระทบกัน ก็คือความประชุมกันของตาของรูปและของจักขุวิญญาณ ความรู้รูปทางตาคือเห็นรูป และในอายตนะข้อต่อไปแต่ละข้อก็เช่นเดียวกัน นี้เป็นการแสดงวิถีจิตคือทางดำเนินของจิตอย่างละเอียด และเมื่อเกิดสัมผัสดังกล่าวแล้วจึงเกิดเวทนา เกิดสัญญา เกิดสังขาร และวิถีจิตดังที่กล่าวมานี้ ก็พึงเข้าใจว่าตัวจิตคือตัวธาตุรู้ หรือที่เรียกว่าวิญญาณธาตุ โดยปกติย่อมอยู่ในภวังค์ อันเรียกว่าภวังคจิต คำว่าภวังค์นั้น โดยที่ได้เคยอธิบายแล้วว่า แปลว่าองค์ของภพ คือความเป็น ซึ่งกล่าวง่ายๆว่าเป็นตัวชีวิต หรือเป็นตัวความดำรงอยู่ของชีวิต เพราะว่าทุกๆคนนี้ดำรงชีวิตอยู่ก็เพราะกายและจิตประกอบกันอยู่ เมื่อไม่มีจิต หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปราศจากวิญญาณ ร่างกายนี้ก็กลายเป็นศพ กลายเป็นเหมือนอย่างท่อนไม้ก้อนหินก้อนดิน แต่ความดำรงชีวิตอยู่นี้ก็เพราะกายและจิตนี้ประกอบกันอยู่ จิตหรือธาตุรู้นี้เมื่อยังอยู่เป็นปกติเฉยๆ ยังไม่แสดงอาการอะไรก็เรียกว่าภวังค์ หรือภวังคะ เป็นองค์ คือเป็นองค์คุณ องค์สมบัติของภพ คือความเป็น คือความที่ยังดำรงความเป็นภพเป็นชาติ ความดำรงชีวิตอยู่ดังกล่าว จึงเรียกว่าภวังค์ ท่านจึงเปรียบเหมือนอย่างบุรุษที่นอนหลับอยู่ใต้ต้นมะม่วง เพราะฉะนั้นจิตที่ยังอยู่ปกติเฉยๆ ก็เป็นเหมือนอย่างบุรุษที่นอนหลับอยู่ใต้ต้นมะม่วง คราวนี้เมื่อมีอารมณ์มากระทบก็กระทบทางอายตนะภายในทั้งหก หรือทางทวารทั้งหก มีตาหูเป็นต้นนั่นแหละ เช่นว่ามีรูปมาประจวบกับตา มีเสียงมาประจวบกับหู รูปเสียงที่มาประจวบนั้นท่านเปรียบเหมือนอย่างว่า ผลมะม่วงหล่นจากต้น หล่นตูมลงมาใกล้บุรุษที่นอนหลับ ก็เป็นเครื่องปลุกบุรุษที่นอนหลับนั้นให้ตื่นขึ้น ฉันใดก็ดี จิตหรือธาตุรู้นี้เมื่อมีอารมณ์มากระทบทางทวารหรืออายตนะภายในดังกล่าวนั้น ก็ออกจากภวังค์ คือเหมือนอย่างว่าตื่นขึ้นมา แล้วก็น้อมออกไปรับอารมณ์ ก็เหมือนอย่างบุรุษที่เมื่อมะม่วงหล่นลงมา เสียงมะม่วงกระทบหูก็ตื่นขึ้น ก็เอื้อมมือไปหยิบมะม่วง จิตก็น้อมออกไปจับอารมณ์ กิริยาที่จิตน้อมออกไปนี่แหละ เรียกว่านาม คำว่านามนั้นก็มีต้นศัพท์อย่างเดียวกับคำว่ามโน ที่แปลว่าความนอบน้อม นามก็คือความน้อม หมายถึงอาการที่จิตน้อมออกรับอารมณ์ เช่นเดียวกับกิริยาที่บุรุษนอนหลับตื่นขึ้นเพราะเสียงมะม่วงหล่น ก็เอื้อมมือออกไปยื่นมือออกไปจับผลมะม่วง อาการที่เอื้อมแขนออกไป นั่นก็คืออาการที่จิตน้อมออกไปรับอารมณ์นั่นเอง และการรับอารมณ์ครั้งแรกของจิตนั้นเรียกว่าวิญญาณ ที่เราเรียกกันว่าเห็น ได้ยิน ทราบ หรือว่าคิดรู้ เห็นนั้นใช้อาการที่เกี่ยวกับรูป เห็นรูป ได้ยินนั้นใช้ในอาการที่เกี่ยวกับเสียง ได้ยินเสียง ทราบนั้นใช้ในอาการที่เกี่ยวกับกลิ่น รส และโผฏฐัพพะ คือทราบกลิ่น ทราบรส ทราบโผฏฐัพพะ สิ่งถูกต้อง คิดหรือรู้นั้นใช้ในอาการที่เกี่ยวกับมโนคือใจ ซึ่งเป็นอายตนะข้อที่หก รู้หรือคิดธรรมะคือเรื่องราว มโนอันเป็นอายตนะข้อที่หกนี้ ก็ได้เคยกล่าวอธิบายแล้วว่าสัมพันธ์กับอายตนะห้าข้อข้างต้นอย่างไร และสัมพันธ์กับจิตอย่างไร จึงจะไม่กล่าวซ้ำอีกในที่นี้ ก็เป็นอันว่าอาการที่จิตออกจากภวังค์น้อมออกรับอารมณ์ กิริยาอันนี้เองที่เรียกว่านาม แปลว่าน้อมจิตน้อมออกรับอารมณ์ อาการที่รับอารมณ์แรกก็คือวิญญาณ มีจักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ เป็นต้น และถ้าเป็นอารมณ์ที่เบามาก จิตก็อาจจะปล่อยอารมณ์ไว้แค่นั้น แค่วิญญาณเท่านั้น แล้วก็กลับเข้าภวังค์ไปใหม่ ถ้าจะเทียบก็เหมือนอย่างบุรุษที่ตื่นขึ้นมาเอื้อมมือไปหยิบมะม่วง พอหยิบถูกมะม่วงก็ไม่สนใจต่อไป ก็ปล่อยก็หลับไปใหม่ ก็เป็นอันว่าอารมณ์ที่เข้ามาก็ยุติแค่นั้น แต่ถ้าเป็นอารมณ์ที่แรง จิตก็ไม่ปล่อยแค่นั้น คือเมื่อเริ่มน้อมออกรับอารมณ์เป็นวิญญาณดังกล่าวแล้ว ก็ยึดอารมณ์นั้นแรงเข้าอีก อาการที่ยึดอารมณ์นั้นแรงเข้าอีกนั้นนี่เอง ที่ท่านแสดงว่า องค์สามมาประชุมกัน คืออายตนะภายในหนึ่ง อายตนะภายนอกหนึ่ง วิญญาณหนึ่งมาประชุมกัน เป็นสัมผัสหรือเป็นผัสสะ ก็เหมือนอย่างบุรุษที่นอนหลับ เอื้อมมือออกไปถูกผลมะม่วง ก็ไม่ปล่อยแค่นั้น จับมะม่วงนั้น นี้คือสัมผัสหรือผัสสะ แปลว่ากระทบมะม่วงนั้น ถูกต้องมะม่วงนั้น ไม่เพียงแต่ถูกต้องในขั้นแรกแต่เพียงเบาๆเท่านั้น แต่ว่าจับหรือถูกต้องที่แรงขึ้นจึงเป็นสัมผัส และเมื่อเป็นสัมผัสดังนี้แล้วก็เกิดเวทนา และเมื่อเกิดเวทนาก็เกิดสัญญา เมื่อเกิดสัญญาก็เกิดสังขาร คือความคิดปรุงหรือความปรุงคิด เหมือนอย่างบุรุษนั้นเอื้อมมือไปจับมะม่วง แล้วก็นำมาเคี้ยวในปาก แล้วก็กลืนผลมะม่วงลงไป อาการเหล่านี้เมื่อเทียบกับจิตที่น้อมออกไปรับอารมณ์ เป็นวิญญาณ เป็นสัมผัส เป็นเวทนา เป็นสัญญา เป็นสังขาร ปรุงคิดหรือคิดปรุง ก็คือว่าเคี้ยวมะม่วง กลืนมะม่วงเข้าไป เสร็จแล้วก็หลับไปใหม่ จิตนั้นเมื่อคิดปรุงหรือปรุงคิดแล้ว ก็เป็นอันว่าตกสู่ภวังค์ใหม่ เหมือนดังหลับไปใหม่ และเมื่อมีอารมณ์อื่นมากระทบเข้าอีก ก็ออกจากภวังค์น้อมออกไปรับอารมณ์ดังกล่าวนั้น แล้วก็กลับสู่ภวังค์ใหม่ เป็นดังนี้อยู่ทุกอารมณ์ที่มากระทบ ท่านอธิบายหลักดังนี้ เป็นการอธิบายอย่างละเอียดถึงวิถีจิตที่เป็นไปของสัตว์บุคคลทั้งปวง แม้วิถีจิตของพระอริยบุคคลทั้งหลาย ท่านก็แสดงว่าก็เป็นไปอย่างนี้ อาการที่จิตน้อมออกรับอารมณ์ดังนี้แหละคือนาม และรูปก็คือกายส่วนที่เป็นรูปรวมทั้งอายตนะภายในที่เป็นส่วนรูปทั้งห้าข้างต้น หรือประสาททั้งห้าก็รวมเรียกว่าเป็นรูปทั้งหมด ส่วนที่เป็นนามก็คืออาการที่จิตน้อมออกไปรับอารมณ์ดังที่กล่าวมานั้น แต่ว่าในการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมะสั่งสอน มิได้ทรงแสดงโดยละเอียดดังนี้ไปทุกแห่ง ทรงแสดงเพื่ออะไร เพื่อให้จับพิจารณาทางปัญญาหรือทางวิปัสสนา ก็ตรัสแสดงโดยเป็นขันธ์ห้า คือเป็นรูป เป็นเวทนา เป็นสัญญา เป็นสังขาร และเป็นวิญญาณ แม้ว่าวิญญาณนั้นจะเกิดขึ้นก่อนตามวิถีจิตดังแสดงมาข้างต้น แต่ก็ตรัสไว้เป็นขันธ์ที่ห้า และก็ยังมีแสดงไว้บางพระสูตรถึงความเกิดขึ้นของวิถีจิต เป็นวิญญาณ เป็นสัมผัส เป็นเวทนา เป็นสัญญา เป็นสังขาร แล้วก็เป็นวิญญาณต่อไปอีก โดยที่ไม่ได้แจกแจงถึงวิถีจิตอย่างละเอียด ซึ่งจะต้องออกจากภวังค์แล้วก็ตกภวังค์ไปทุกขณะจิต คือทุกอารมณ์ที่ประสบ แต่แสดงในทางที่จะหยิบยกขึ้นมาพิจารณาทางปัญญา หรือทางวิปัสสนาได้ เพราะต้องการที่จะให้พิจารณาโดยไตรลักษณ์ ให้เห็นอนิจจะไม่เที่ยง ทุกขะเป็นทุกข์ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง อนัตตามิใช่อัตตาตัวตน จึงแสดงจากหยาบไปหาละเอียด แสดงรูปซึ่งเป็นส่วนหยาบ เวทนาซึ่งเป็นนามธรรมอันนับว่าหยาบ เพราะเวทนานั้นเกิดขึ้นทั้งทางกายทั้งทางใจ คือทั้งทางรูปและทั้งทางใจ แล้วจึงมาสัญญาสังขาร แล้วจึงมาวิญญาณ ซึ่งเป็นนามธรรมที่ละเอียด เมื่อเป็นดังนี้จึงจะเห็นไตรลักษณ์ในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณได้โดยง่าย การที่เรียงวิญญาณไว้ท้ายขันธ์ห้ายังมีทางพิจารณาเห็นได้อีกว่า เพื่อแสดงสันตติคือความสืบต่อ คือจิตที่น้อมออกรับอารมณ์โดยออกจากภวังค์เป็นวิญญาณ ผัสสะ เวทนา สัญญา สังขาร ในอารมณ์หนึ่งๆแล้วก็ตกภวังค์ แต่ก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงนั้น ยังน้อมออกรับอารมณ์อื่นๆ โดยออกจากภวังค์เป็นวิญญาณเป็นต้น ในอารมณ์อื่นๆนั้น แล้วก็ตกภวังค์ ทยอยไปทีละอารมณ์ทีละอารมณ์ ซึ่งเป็นสันตติที่รวดเร็วมาก ได้เคยเปรียบเทียบกับภาพยนตร์ เมื่อดูที่จอจนเห็นภาพคนเดินเป็นต้น เหมือนเดินจริงๆ แต่เมื่อดูฟิล์มจะเห็นภาพขาดเป็นช่องๆ มีช่องว่างตัดแยกออกจากกันเป็นภาพๆ ช่องว่างเทียบกันได้กับภวังค์ อันหนึ่ง ได้เคยอธิบายไว้ในที่อื่นว่าวิญญาณต่อจากสังขาร คือเมื่อสังขารคิดปรุงหรือปรุงคิดก็รู้ไปด้วย ความรู้ที่เกิดต่อไปด้วยนั้นคือวิญญาณ แล้วก็เป็นผัสสะเวทนาเป็นต้นต่อไปเหมือนเป็นวงกลม ดังนี้เป็นการอธิบายโดยปริยาย คือทางอธิบายโดยรวบรัดอย่างง่ายๆ จะกล่าวว่าโดยสุตตันตนัยก็ได้ แต่โดยอภิธรรมนัย ซึ่งจะต้องกล่าวถึงภวังค์ก็มีอธิบายดังกล่าวข้างต้น แต่ก็ไม่ขัดกัน เพราะที่ว่าเป็นวงกลมก็เป็นวงกลมที่หนึ่ง สอง สาม เป็นต้น เท่ากับเป็นภาพในฟิล์มภาพหนึ่งภาพหนึ่ง คืออารมณ์หนึ่งอารมณ์หนึ่ง แม้ในการแสดงอริยสัจอย่างละเอียด คือปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น ดังที่กำลังกล่าวอยู่นี้ ในบางพระสูตรก็ตรัสรวบรัด เช่น ทรงแสดงจับแต่ชรามรณะ ชาติขึ้นมาจนถึงวิญญาณ ไม่ต่อขึ้นไปถึงสังขาร ถึงอวิชชาอาสวะ แค่วิญญาณ และบางแห่งก็ตัดอายตนะ กล่าวคือตรัสแสดงว่าเพราะวิญญาณเกิด นามรูปก็เกิด เพราะนามรูปเกิด สัมผัสก็เกิด ไปสัมผัสทีเดียว ไม่แสดงอายตนะไว้ตรงนี้ คือไม่แสดงว่าเพราะนามรูปเกิด อายตนะทั้งหกก็เกิด เพราะอายตนะทั้งหกเกิด สัมผัสก็เกิด แปลว่าตัดอายตนะเสียไม่แสดง ตรัสว่าเพราะนามรูปเกิด สัมผัสก็เกิด และในการที่ตรัสแสดงนี้ก็ตรัสแสดงในทางที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ต้องการจะพิจารณาโดยไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นวิปัสสนาธุระทางปัญญา สามารถที่จะพิจารณาจับนามรูปและสัมผัสให้เป็นวิปัสสนาภูมิ ภูมิของวิปัสสนาได้ คือได้ตรัสแสดงไว้มีใจความว่า เมื่อนามรูปเกิดขึ้น สัมผัสจึงเกิดขึ้น ถ้านามรูปไม่มี สัมผัสก็ไม่มี และการจับพิจารณานามรูปก็ตรัสสอนให้จับพิจารณาโดยอาการ โดยเพศ โดยนิมิต คือเครื่องกำหนด และโดยอุเทศ ก็คือการแสดงหรือการที่จะตั้งชื่อสำหรับเรียกแสดง จับนามขึ้นก่อน เวทนาก็ให้จับพิจารณาว่าเวทนาที่บังเกิดขึ้น เป็นสุข เป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆ ไม่ทุกข์ ไม่สุข มีอาการเป็นอย่างไร ดูเวทนาที่บังเกิดขึ้นที่ตัวเองในปัจจุบัน ถ้าเป็นสุข มีอาการเป็นอย่างไร ทุกข์ มีอาการเป็นอย่างไร ไม่ทุกข์ ไม่สุข มีอาการเป็นอย่างไร มีเพศเป็นอย่างไร ก็คือมีลักษณะที่ละเอียดหรือที่ซ่อนเร้นอยู่อย่างไร ของเวทนาที่ทำให้เวทนาต่างจากข้ออื่น มีสัญญาเป็นต้น เหมือนอย่างสตรีต่างจากบุรุษ บุรุษต่างจากสตรี มีนิมิตคือว่ามีเครื่องกำหนด มีที่ที่จะกำหนดอย่างไร มีอุเทศคือมีการแสดงอันหมายความว่ายกชื่อเรียกขึ้นว่าเวทนาอย่างนี้อย่างนี้ สัญญาก็เหมือนกัน ดูอาการของสัญญาคือความจำหมายของจิตในอารมณ์นั้นๆ ว่ามีอาการเป็นอย่างไร มีเพศคือมีลักษณะที่เร้นลับปกปิดอยู่ตรงไหนอย่างไร มีนิมิตคือเครื่องกำหนดอย่างไร มีอุเทศคือว่ายกชื่อขึ้นเรียกว่านี่คือสัญญา สังขารคือความปรุงคิดหรือคิดปรุงก็เหมือนกัน ดูจิตของตัวเองที่คิดปรุงหรือปรุงคิดว่ามีอาการเป็นอย่างไร มีเพศดังกล่าวเป็นอย่างไร มีนิมิตเครื่องกำหนดเป็นอย่างไร มีอุเทศคือว่าตั้งชื่อเรียกว่าเป็นสังขารอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ให้ปนกันว่านั่นเป็นเวทนา นี่เป็นสัญญา นี่เป็นสังขาร และวิญญาณก็เหมือนกัน ก็ดูตัวที่เมื่ออายตนะต่อกันก็เกิดความรู้ขึ้น เป็นเห็น เป็นได้ยิน เป็นทราบ เป็นคิดหรือรู้ มีอาการเป็นอย่างไร มีเพศเป็นอย่างไร มีนิมิตเครื่องกำหนดเป็นอย่างไร มีอุเทศ คือว่าตั้งชื่อ เรียกว่า นี่เป็นจักขุวิญญาณ นี่เป็นโสตวิญญาณ ดังนี้เป็นต้น กำหนดดูจิตของตนเองที่น้อมออกรับอารมณ์ ซึ่งเป็นตัวนามดังกล่าว ให้รู้จักอาการ ให้รู้จักเพศ ให้รู้จักนิมิต ให้รู้จักอุเทศดังที่กล่าวมาแล้ว เป็นอันฝึกให้รู้ว่าวิปัสสนาภูมิ และเมื่อกำหนดให้รู้จักดังนี้ จึงจะเกิดสัมผัส คือความกระทบดังที่กล่าว โดยชื่อ ในรูปคือในส่วนที่เป็นรูป เพราะว่าจะได้กำหนดชื่อหรือรู้ชื่อของตาของหู จมูก ลิ้นกาย รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นต้น อันเป็นส่วนรูปนั้นด้วย และก็ให้กำหนดรูปโดยอาการ โดยเพศ โดยนิมิต และโดยอุเทศ คือการที่จะตั้งชื่อเรียกดังที่กล่าวมานั้นด้วย และเมื่อเป็นดังนี้ จึงจะมีสัมผัส คือความกระทบในนาม คือกระทบในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณ ดังที่กล่าวมานั้นด้วย และเมื่อได้พิจารณาทั้งนามทั้งรูปให้รู้จักดังกล่าวมานั้น สัมผัสคือความกระทบทั้งโดยชื่อทั้งโดยการกระทบกันและกัน ก็ย่อมบังเกิดขึ้น และเมื่อจับพิจารณาดูสัมผัสคือความกระทบทั้งโดยชื่อ ทั้งโดยความกระทบ ก็จะรู้จักตัวสัมผัสที่บังเกิดขึ้นในจิตใจ อันเป็นส่วนมาก และทั้งในกาย อันเป็นส่วนรูป คือทั้งในนามรูป ตามที่ตรัสแสดงไว้นี้เป็นตรัสแสดงมุ่งทางวิปัสสนาภูมิ โดยที่ตัดเอาข้ออายตนะตรงกลางออกเสีย จากนามรูปก็มาสัมผัสทีเดียว แต่เมื่อแสดงโดยปกติก็ตรัสแสดงนามรูปอายตนะแล้วจึงมาสัมผัส เพราะฉะนั้นในการฟังความที่ข้อเหล่านี้เป็นปัจจัยของกัน จึงอาจใช้วิธีนี้พิจารณาทางวิปัสสนาภูมิได้ คือพิจารณาจับให้รู้จักนามรูปโดยอาการเป็นต้น นำให้รู้จักสัมผัสซึ่งเกิดสืบเนื่อง ก็จะเห็นนามรูป เห็นสัมผัสเป็นวิปัสสนาภูมิ และก็จะทำให้พิจารณาเห็นอนิจจทุกขอนัตตาในข้อเหล่านี้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กลับมาติดตามรับฟัง สัมมาทิฏฐิ ตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระ พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ